สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครนะคะที่กำลังจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ โอเคก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดู energy นะคะ พลังงานลัคนาราศีของเขากันก่อนนะว่า เขาคนนี้อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรตัวตนเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีมีนนะคะ ราศีเมถุนค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีตุลนะคะ อ่ามีมีน Mercury นะคะ ราศีเมถุน ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีตุลนะคะ อันนี้ก็เป็น energy นะคะ ที่ไพ่ออกมาในวันนี้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนคุยเก่ง เป็นคนเก่งเรื่องของการเจรจา เป็นคนมองโลกกว้าง เป็นคนผ่านโลกมาเยอะ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งด้วยนะคะ แล้วก็มีทักษะในการสื่อสารเนี่ยเป็นเลิศเลยนะคะ แล้วก็ เป็นคน มีเซนส์นะคะ เป็นคนมีเซนส์แรงนะคะ เป็นคนค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง เป็นคนมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งนะคะ แต่จะเป็นคนที่ แคร์คนรอบข้างมากๆนะคะ เวลาที่เขาเข้าสังคมกับใคร หรือเวลาที่เขามีเพื่อนนะคะ เขาจะเหมือนคน อืม เขาเป็นคนรอบคอบนะ เขาจะเป็นคนอย่างเช่น เขาจะพูดอะไรนะคะ เขาจะคิดนะคะ เขาจะคิด เขาจะไตร่ตรองว่าคำพูดของเขาเนี่ยที่พูดออกไปแล้วเนี่ย มันจะสร้างความสามัคคี มันจะสร้างความรู้สึกดี หรือว่าพูดไปแล้วมันจะรู้สึกแย่นะคะ เขาสามารถพูดให้คนแตกกันก็ได้ สามารถพูดให้คนรักกันก็ได้นะคะ เป็นความสามารถพิเศษของเขา สามารถทำพูดให้คนที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย ดีกันก็ได้ ปรองดองกันก็ได้นะคะ เขามีวาทศิลป์ค่อนข้างที่จะเป็นเลิศนะคะ สำหรับคนคนนี้นะ โอเค ทีนี้มาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยรู้จักกันไหมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันนะ เลือกไพ่ก่อนแป๊บนึง เอาสำหรับนี้แล้วกัน เจ็ดถ้วยนะคะ หญิงว่าคุณน่าจะ เจอกันแล้วแหละ เจอกันแล้วก็เผลอๆอาจจะเป็นคนคุย อาจจะเป็นคนที่แบบ เออมองมองกันอยู่ เป็นคนที่คุณเองคุณก็รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์กับคุณมากๆ เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ อาจจะอาจจะทำงานเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือทำงานเกี่ยวกับ อินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่แบบเออมีลักษณะท่าทางที่สามารถทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงได้นะคะ เกี่ยวกับโฆษณาอย่างเงี้ยนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านการเรียนการ take course หรือการทำงานนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการที่จะต้องเดินทาง หรือว่าติดต่อกับต่างประเทศนะคะ หรือทำงานเป็นแบบเอ่อกลุ่ม นักบินเนาะ นักบิน นักเดินทาง แอร์โฮสเตส สจ๊วต ไกด์ นะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกเรือ การเดินเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่เสน่ห์เหลือล้นนะคะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคน active นะคะ ไม่ใช่สายเฉื่อยอะเป็นคน active เป็นคนมีไฟในการทำงาน อ่า แล้วก็อาจจะอายุอานามน้อยกว่าคุณ หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นคนที่แบบ คุณเคยเจอแล้ว และหญิงว่านะ คุณน่าจะมีใจให้กันอยู่แหละ หรือคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีใจให้คุณ มี energy ความสัมพันธ์ ความรักอะไรที่มันมุ้งมิ้งที่มันสื่อถึงกันได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคลั่งรัก ฝันถึงเขาบ่อยๆ หรืออยากจะคุยกับเขาทุกวัน ตื่นมาอยากจะทักหาเขาทุกวันอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือแม้แต่นะคะ เป็นคนที่คุณเห็น ผ่านโซเชียลมีเดียเนาะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอแบบดูลักษณะของเขาเพิ่มเติมนะคะ ผ่านไพ่ทาโร่ซิ The Lovers นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่แบบเข้ากับคนอื่นได้ง่าย อาจจะเป็นคนลักษณะเป็นคน friendly เป็นคนไม่ค่อยถือตัวนะคะ อย่างว่าคุณเจอเขาแล้วแหละ เป็นคนกรุ้มกริ่มนะ เป็นคนแบบลุคแบบเจ้าชู้นิดๆนะคะ Hierophant ถ้าไม่เด็กกว่าคุณก็อาจจะแก่กว่าคุณไปเลยนะ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการการศึกษา การให้คำปรึกษา ทำงานเกี่ยวกับการพิพากษา เกี่ยวกับกฎหมาย หรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเป็นแพทย์ เป็นครูนะคะ เป็นคนมีวาทศิลป์อย่างที่หญิงบอกเขาคุยเก่งคุยเป็นนะคะ แล้วก็สามารถคุยให้คนเนี่ยรักเขาเอ็นดูเขาได้นะคะ เวลาเขาทำอะไรมันก็จะดูน่ารักดูน่ามองไปหมดเลยนะคนเนี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบ เป็นคนอายุเยอะเขาอาจจะมีบุคลิกบางอย่างเหมือนเด็กนะคะ หรืออาจจะ ชอบเป็นคนรักเด็ก นะคะ เขาจะมาสารภาพรักกับคุณแบบไหน ลักษณะการสารภาพรักเขาจะเป็นยังไงนะคะ เจ็ดดาบนะคะ อุ๊ย เขาแบบแอบมองคุณมานานแล้ว เขา เขากล้ากล้ากลัวๆนะ เขาอายนะ เขาอาย เขาเขินอยู่นิดนึงนะ เขามองคุณทุกวันเลยนะ The Fool นะคะ เอาทำไมเป็นแบบนี้แหละ สี่ถ้วย โอ๊ย หญิงว่านะ เขาว่าจะ เขาไม่พูดตรงๆอ่ะ ขนาดบอกว่าจะมาสารภาพรักนะ ไพ่ยังออกมาแบบเขาไม่พูดตรงๆ เขาจะมาอ้อมๆ อาจจะแบบ เออแบบ คุณแบบ ตอนนี้แฟนเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย อาจจะมาหลอกถามคุณแบบเนี้ย แต่ว่าไม่ได้ถามตรงๆว่าแบบพี่มีแฟนหรือยัง หรือแบบคุณมีแฟนหรือยังอะไรเงี้ย อาจจะแบบ เออ แล้วแฟนไม่มาส่งหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบเริ่มจีบคุณแบบเนี้ย คือค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ เหมือนทีเล่นทีจริงไปก่อน อาจจะแบบ ไม่ใช่สายแบบ คือนิดนึงอ่ะ เขาก็กลัวคุณไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบเขานะ เขาก็กลัวโดนปฏิเสธนิดนึง ก็เสียเซลล์นิดนึง ทั้งที่ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องกล้ากว่านี้เนาะ เวลา เวลารักใครอ่ะ มันก็จะตัวเล็กไง แล้วคุณจะตกใจว่าแบบ อุ๊ย ไม่ อาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดก็ได้ อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณคิดนั่นแหละ แต่คุณอาจจะ ไม่คิดว่าเขาจะ กล้าเข้ามาบอกคุณสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะท่าทางเขาแบบเหมือนเก็บอาการ หน่อยๆ ขนาดเขากลุ้มกลิ่มนะ แล้วเขาอาจจะแบบ ไม่กล้าเข้ามาบอกคุณตรงๆนะคะ อาจจะมี อืม ไพ่เด็กดาบขึ้นมาหญิงคิดว่าเขาอาจจะมีตัวช่วยนะ อาจจะเป็นคนอื่นมาบอก หรืออาจจะมีคนอื่นมานัดให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะแบบ พูดแย่ๆที่เล่นที่จริงไม่กล้าพูดตรงๆแอบเขินนิดนึงนะคะ <laughs> นี่อ่านไปก็เขินแทนเข้าไป เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่ออราเคิลนะคะ อยากจะบอกอะไร Past life relationship นะคะ อืม เขาอาจจะเคยชอบคุณมาก่อน หรือคุณอาจจะเคยชอบเขามาก่อน You deserve love นะคะ มันถึงเวลาไง ที่คุณจะต้องมีแฟน ที่คุณจะต้องรับความรักดีๆนี้ไป นะคะ Calling in your soulmate นะ คุณอาจจะไปขอพรอะไรไว้ก็ได้นะ แล้วแบบเขาส่งมาให้คุณแล้วเนี่ย นะคะ เขาเรียกอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อ่านแชทเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกนานไหมขอดูสิ ที่เขาจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณเนี่ย ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ย สองหรือสามเดือนเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้นานมากนะคะ แต่มันจะไม่ทันที แต่ไพ่ใบนี้นะ not the right time เนี่ย ยังคิดว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้บอกสารภาพตรงๆ ตรงๆอย่างที่หญิงบอกอะ คือเขาอาจจะค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะโดนกลัวปฏิเสธด้วย กลัวโดนปฏิเสธ หรือว่าอาจจะแบบเขินนิดนึงพอรู้ตัวว่าชอบมากๆ กำลังจะสารภาพรักมากๆ มันอาจจะมีความตื่นเต้นไงนะคะ ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะคะ ก็คลิปก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ที่ลิงก์ที่แบบแปะไว้ข้างล่างคลิปมาได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม แล้วก็ชอบฟังไพ่ชอบดูดวงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ